โอ้โฮ
น่องใหญ่มาก อาม ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตาพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านโกตี๋ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ and หมูตุ๋นค่ะ ทุกคนค่ะ ที่นี่หลังเขานะคะ จังหวัดตรังค่ะ มาชี้พิกัดอร่อยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ
เขาไม่กล้าออกกล้อง
ช็อกกันมาก นี่
อันนี้หมูค่ะ
หมู
อันนี้ไก่จัมโบ้เพื่อตีน
ไก่ เน้นๆจัมโบ้ เยอะมาก นี่ค่ะ โหอามน่ากินมากอะ ทุกคนค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ แม่ตาสั่งเป็นจัมโบ้พิเศษตีน พิเศษน่องทุกคนเต็มจานเต็มถ้วยเลยจริงๆค่ะ นี่ทุกคนตีนคือตีน โอ้น่องคือน่องน่องใหญ่มากนะ เนี่ยอาม ทุกคนค่ะเดี๋ยวขอปรุงนิดนึงนะคะ ถ้วยใหญ่มาก ถ้วยมันใหญ่อะอาม
เต็มจานเลย
จัมโบ้ค่ะ อร่อยมาก อาม โปรตีน ทุกคน รสชาติ อร่อย ชี้พิกัดอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวบอกนะคะว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะ ต้องมากินอ่ะ รุ่ยมาก เดี๋ยวจะยกน่องให้ดู ดูนะ จัมโบ้ทุกคน แล้วก็พิเศษตีน พิเศษน่อง เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ตาบอกเลยว่ารสชาติอร่อย ดูน่อง ดูน่อง
โอ้โฮ
น่องใหญ่มาก อาม ทุกคน
หลุด หลุดเลย
ดูสินะ แนะนำเลยค่ะทุกคนค่ะ อยู่ในเมืองก็ต้องมานะคะ ตาบอกเลยเนี่ย โคตรอร่อยเลยค่ะ เอาเนื้อเลือด เต็มคำค่ะ ทุกคนค่ะ พิกัดร้านนะคะ ฟังดีๆนะคะ ตรงนี้ที่ไหนครับว่า
ทางเข้าวังนกน้ำครับผม
ทางเข้าวังนกน้ำจังหวัดตรังนะคะ หรือว่าหลังเขาใช่ไหมพ่ออาม
อืมใช่ครับผม
ชื่อร้านโกตี๋ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแอนหมูตุ๋นนะคะ ทุกคนค่ะ
ใช่ครับ search ได้เลยนะครับ กูเกิลก็ขึ้นครับ
ใช่ทุกคนคือตาบอกเลยว่า มีหลายราคาให้เลือกนะคะ ตั้งแต่จานละเท่าไหร่นะพ่ออาม 40 50 60 นะคะ
ใช่ครับ
คืออยากใส่อะไรเพิ่มเติมเนี่ย คือสั่งพ่อค้าแม่ค้าได้เลยค่ะ ตาบอกเลยว่ารสชาติอร่อยนะคะ คือทุกคนมาถ้าไม่อร่อยตาให้เตะเลยนะ คืออร่อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยฟินมากแล้วถ้วยนี้คือเยอะจริงๆนะคะ ตาสั่งเป็นชุดจัมโบ้แล้วก็พิเศษตีนพิเศษน่องนะคะ ละมุนมากค่ะ ชี้ร้านอร่อยนะคะ ใครที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหรือว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ มาเลยจ้ะไม่ผิดหวังแน่นอน อืม